สรุปการวางแผนการศึกษานะครับ การวางแผนหมายถึงกระบวนการของการพิจารณาตัดสินใจล่วงหน้าว่าจะทำอะไร อย่างไร วัตถุประสงค์ นโยบายโครงการ และวิธีปฏิบัติเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์นั้นนะครับ ประโยชน์ของแผน หนึ่ง แผนให้ทิศทาง สอง แผนให้ภาพรวม สาม แผนเป็นเครื่องมือของการสื่อสารและการประสานงาน สี่ แผนเป็นเครื่องมือสำหรับควบคุมและติดตามผล ห้า แผนเป็นมรรควิธีแห่งการทำงานร่วมกัน และ หก แผนก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงานนะครับ การวางแผนกับกระบวนการบริหารโดยใช้ พี โอ ดี เอส ดี ซี โอ อาร์ บี นะครับ หนึ่ง คือการวางแผน planning การวางแผนจะต้องมาก่อนงานด้านอื่นๆนะฮะ สอง การจัดองค์การ organization สาม การจัดหาบุคคลเข้าปฏิบัติงาน staffing สี่ การอำนวยการ directing ห้า การประสานงาน coordinating หก การรายงานผลการปฏิบัติงาน reporting และ เจ็ด การจัดสรรเงินงบประมาณ budgeting นะครับ ทฤษฎีและหลักการวางแผนการศึกษาโดยใช้หลักปรัชญาการวางแผนการศึกษาแบ่งออกเป็นสามขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง การวางแผนโดยยึดปรัชญาความพึงพอใจ สอง การวางแผนโดยยึดปรัชญาได้ประโยชน์สูงสุด และ สาม การวางแผนโดยคำนึงถึงปรัชญาดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะครับ ดูปรัชญาแรกก่อนนะครับ ปรัชญาที่หนึ่ง การวางแผนโดยยึดปรัชญาความพึงพอใจ ถือเอาความพอใจหรือความต้องการของผู้วางแผนเป็นสำคัญ และการกำหนดวัตถุประสงค์ คำนึงถึงทรัพยากร มีจุดมุ่งหมายโครงสร้าง วิธีดำเนินการ คำนึงถึงความสำเร็จของงานมากกว่าคุณภาพของงานนะครับ และ สอง การวางแผนโดยยึดปรัชญาได้ประโยชน์สูงสุด โดยใช้วัตถุประสงค์ที่เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ และละเลยการจูงใจ ขาดระบบควบคุมในส่วนย่อยนะครับ และ สาม การวางแผนโดยคำนึงถึงปรัชญา ดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม การมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง มุ่งประสานวัตถุประสงค์ขององค์การและวัตถุประสงค์ของบุคคล การวางแผนที่ดีไม่ควรยึดปรัชญาใดปรัชญาหนึ่ง ควรมีการผสมผสานในแต่ละปรัชญาเข้าด้วยกันนะครับ เทคนิคและกระบวนการวางแผนการศึกษา มีอยู่ด้วยกัน ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตอนการวางแผน ขั้นตอนที่ สอง ขั้นวางแผน ขั้นตอนที่ สาม ขั้นจัดทำแผน ขั้นตอนที่ สี่ ขั้นการจัดทำรายละเอียดของแผน และขั้นตอนที่ ห้า ขั้นการนำไปใช้นะครับ การวางแผนในโรงเรียน ความหมายก็คือการดำเนินการวางแผนในโรงเรียนที่มีการจัดลำดับขั้นตอนกิจกรรม รวมทั้งบทบาทและหน้าที่ความสำคัญของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งในรูปของหน่วยงานรับผิดชอบ การวางแผนในโรงเรียน คณะกรรมการวางแผน บุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการวางแผนในแต่ละขั้นตอนอย่างเหมาะสมนะครับ การวางแผนในโรงเรียนประโยชน์ก็คือ หนึ่ง ทำให้การบริหารจัดการและการดำเนินงานในโรงเรียนเป็นไปอย่างมีระบบ สอง ทำให้ผู้บริหาร ครู อาจารย์ และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีแนวทางในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน สาม จะทำให้โรงเรียนสามารถแก้ปัญหาและพัฒนางานได้ตรงกับสภาพวิกฤตเร่งด่วนของปัญหา และตรงกับสภาพแวดล้อมความต้องการอย่างแท้จริง และ สี่ ขั้นการจัดทำรายละเอียดของแผนนะครับ การวางแผนในโรงเรียน ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อความสำเร็จของการวางแผนในโรงเรียน หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนเห็นความสำคัญ และใช้การวางแผนเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารงานในโรงเรียนได้อย่างเหมาะสม สอง ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบงาน ด้านเทคนิคที่ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะเป็นผู้ประสานงานที่ดี สาม ครูอาจารย์เห็นความสำคัญและให้ความร่วมมือ และ สี่ มีแผนและกระบวนการวางแผนที่เหมาะสมนะครับ ส่วนกระบวนการวางแผนในโรงเรียนมีดังนี้ หนึ่ง การเตรียมการวางแผน สอง การจัดทำแผน สาม การปฏิบัติตามแผน สี่ การติดตามและประเมินผล และ ห้า การปรับแผนหรือจัดทำแผนใหม่นะครับ การเขียนโครงการ โครงการหมายถึงแผนการปฏิบัติงานอย่างละเอียด ผู้เขียนโครงการเขียนขึ้นเพื่อใช้ในการพัฒนาและแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ในหน่วยงานของตนเองตามนโยบายนะครับ โครงการประกอบด้วยหัวข้อต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ชื่อโครงการ สอง หลักการและเหตุผล สาม วัตถุประสงค์ สี่ เป้าหมาย ห้า เนื้อหา หก วิธีการดำเนินงาน เจ็ด ระยะเวลาดำเนินงาน แปด งบประมาณ เก้า ผู้รับผิดชอบโครงการ สิบ การประเมินผล และ สิบเอ็ด ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ